โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Coraggio Channel นะครับนะก็วันนี้มาอยู่การเล่นทีม draft อีกแล้ว คราวนี้เป็นคิวของเอ่อไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแต่ว่าเสียดายไม่มี feature นะครับนะแต่ว่าสาเหตุที่ทำให้ทีมนี้เนี่ยได้รับความนิยมเนี่ยหนึ่งนอกจากฟอร์มดีแล้วสองก็คือ team color ที่ boost เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็คือในเรื่องของความเร็วกับ speed ต้นแหมมันถูกใจสายซิ่งจริงๆนะครับนะสำหรับพลังแฝงนี้เนาะก็นักเตะที่ผมจัดมาเอ่อเอามาเล่นเนี่ยก็จะเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงนะแต่ว่ามีตัวสำรองที่อาจจะได้ลงหรือไม่ได้ลงขึ้นอยู่กับฟอร์มไอตัว สิบเอ็ด ตัวจริงนะก็คือทางด้านของเอมเรชานกับฮูเรนบานเพราะว่า สองคนนี้มีประวัติเคยค้าแข้งให้กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับก็ถ้าไม่ไหวจริงๆนะก็อาจจะเปลี่ยนเอามาช่วยหรือว่าเอามาลอง test ดูแต่คิดว่าจะพยายามไม่เปลี่ยนละกันนะครับนะอ่ะทีนี้เรามาดู สิบเอ็ด ตัวจริงกันบ้างดีกว่าเนาะอ่ะดูแผนก่อนแผนการเล่นเล่นเป็นแบบนี้เนาะ สี่ สี่ สอง นะครับนะเอ่อกิมมิกก็จะมีเล็กๆน้อยๆนะแบ็กซ้ายแบ็กขวากับปีกซ้ายปีกขวาเนี่ยจะมีฟังก์ชันต่างกันนิดหนึ่งนะครับนะทางด้านของฟาลองเวียสเนี่ยผมจะให้หุบเข้ามาเล่นกับเพื่อนนิดนึงเพราะว่าน้องแกไม่ค่อยมีความเร็วเท่าไหร่นะครับนะในหน้า stat เดี๋ยวลองเล่นจริงดูก่อนถ้ามันเร็วแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวอาจจะปรับเป็นให้เหมือนของฟริมปงเพราะว่าฟริมปงเนี่ยมันเร็วนะครับนะผมก็เลยฟาลองเวียสมันช้าใช่ไหมผมก็เลยเอากิลมาโดเนี่ยเติมขึ้นไปเล่นเกมรุกด้วยเพื่อจะได้แบบว่าเผื่อฟาลองเวียสรับบอลแล้วก็ไหลต่อให้กิลมาโดมันวิ่งไปอะไรแบบนี้นะครับนะส่วนสตานิซิกเนี่ยผมให้มันประจำการไว้เลยก็คือไม่ต้องเติมเยอะนะครับนะให้ฟิมปงลุยคนเดียวนะแล้วก็มีตรงกลางนะตรงกลางเนี่ยมันเป็นกลาง ซี เอ็ม ผมก็เลยปรับให้คนนึงเติมอีกคนนึงก็ไม่เติมนะครับแค่นั้นเองมาดูเป็นลายหัวบ้างอ่ะมาดูคู่กองหน้าของเรานะแพทริกชิกกับโบนิเฟสนะครับก็สำหรับทางด้านของโบนิเฟสนี่คือโหดมากนะเออบวกแปดปี Next Gen วิ่งหนึ่งร้อยสี่สิบถือว่าเร็วมากๆนะครับค่าพลังการยิงเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวแต่ว่าค่ายิงไกลเนี่ยเสียดายมันไม่แดงเหมือนอ่า stat ด้านอื่นๆนะครับนะค่ายืนตำแหน่งก็ดีนะแล้วก็ค่า skill เลี้ยงบอลเนี่ยดีมากแล้วก็สมดุลเนี่ยถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับนะกับอีกทั้งค่าคล่องตัวกับปฏิกิริยาเนี่ยถือว่าเป็นกองหน้าถ้าเกิด เอ ไอ ดีนะ stat ประมาณนี้เนี่ยเอาง่ายๆเก่งโคตรๆกับการทางด้านของแพทริกชิคครับ stat ดูน่าเป็นห่วงมากๆแต่ว่าในแผนนี้เนี่ยพระเอกของเราเนี่ยคือตำแหน่งของ ซี เอฟ นะครับตัว key man เนาะถ้าเบนีเฟกไหวใช่ไหมแพทริกชิคไม่ไหวเนี่ยผมอาจจะเอาฟาลองเวียสมายืน ซี เอฟ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาฮูเลนบานไปยืนปีกเพื่อให้มันมีตัวแทนเนาะเพราะว่าแพทริกชิคเนี่ยคิดว่าเท่าที่ดูจาก stat น่าจะเล่นยากแต่เดี๋ยวลองดูก่อนเผื่ออาจจะดีก็ได้เนาะต่อมาปีกซ้ายปีกขวาฟริมปงกับฟาลองเวียสก็ฟริมปงวิ่งหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ <laughs> speed ต้นหนึ่งร้อยสี่สิบถ้าเกิดเป็นตัวอ่าไม่ใช่เป็นตัวเช่าอย่างเงี้ยเนี่ยสามารถ boost เป็นแบบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง ได้เลยนะถือว่า stat เดือดๆนะค่ายืนตำแหน่งก็ดีนะครับนะใช้จังหวะในการแบบเติมอะไรเงี้ยได้ถูกจังหวะแล้วก็ค่าเปิดบอลไม่ได้เยอะมากนะเพราะว่าพี่แกเนี่ยเป็นปีกเท่าที่ดูนะผมเคยดูอยู่นะจะแบบช่อง พี พี ที วี อะไรเงี้ยมันจะเข้าไปเล่นในกรอบด้วยนะเท่าที่เห็นนะเออเข้าไปเล่นในกรอบเข้าไปยิงหรือว่าเลี้ยงลุยอะไรแบบเนี้ยมันจะเป็นประมาณนั้นมากกว่าไม่ใช่เป็นปีกแบบเอ่อสายเปิดอะไรพวกนี้เท่าไหร่เนาะ นี่โหเลี้ยงบอลพิวๆนะลงมาช่วยเกมรับก็มีประโยชน์ด้วยนะส่วนเวียตเนี่ยหลักๆก็จะเป็นในเรื่องของค่าอ่านเกมนะที่โดดเด่นที่เหลือเนี่ยมันไม่ค่อยต่างจากปีเก่าเท่าไหร่แล้วก็ดูจะทำมาได้แย่กว่าเดิมด้วยนะครับนะเออแต่ว่า stat ก็ถือว่าครบครันอยู่นะเรื่องของ playmaker แต่ว่าเดี๋ยวต้องไปดูว่าเรื่องยิงได้เรื่องหรือเปล่าเพราะว่าค่ายิงเนี่ยฟริมปงก็ถือว่าน้อยนะเออถึงว่าจะชีวิตจริงจะชอบไปเล่นในกรอบก็เถอะค่ายิงไกลน้อยด้วยแล้วก็คู่กลางนะเป็นแอนริชกับทางด้านของชาก้านะกานิชชาก้าก็กานิชชาก้านี่ดีอยู่แล้วนะแต่ว่าเป็นสเกลบวกหกด้วยนะครับนะเออถือว่าพลังตึงๆบวก boost ความเร็วขึ้นมาด้วยนะครับแต่ว่าแอนริชนี่ช้าชิบหายนะครับเออแต่ว่าคู่นี้เนี่ยคือข้อดีคือตัวเนี้ยมันยิงไกลได้เป็นทุนเดิมอยู่แล้วเนาะ เอ ไอ แต่ว่าตัวเนี้ยมีพลังแฝง long shot มาให้ด้วยก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะยิงได้เรื่องหรือเปล่านะครับนะเออสองตัวนี้ก็ เอาจริงๆชาก้าเนี่ยผมว่าบวกแปดตัว อี ยี่สิบเอ็ด ยังดีกว่าส่วนเอนดิตก็มีปีอื่นด้วยนะครับนะเออแล้วก็คู่เซนเตอร์โจนาธานทากับอ่ารับโซบ้าก็ speed ปลายดีทั้งคู่นะแล้วก็รูปร่างสูงใหญ่ทั้งคู่ก็เดี๋ยวมาดูว่าจะคุมไหวหรือเปล่าหลักๆแล้วเป็นห่วงในเรื่องของค่าคล่องตัวกับสมดุลนะเพราะว่าสองค่านี้เวลาเจอนักเตะคล่องๆเนี่ยถ้าเกิดเราคุมกองหลังไม่ดีเนี่ยบอกเลยว่าเหนื่อยนะครับนะมีหลุดแน่นอนเนาะแล้วก็ปีกซ้ายปีกเอ่อแบ็กซ้ายแบ็กขวาสตานิซิกตัวนี้เคยเล่นในของบาเยิร์นไปแล้วก็ไว้ใจได้อยู่นะครับนะส่วนกิลมาโดนี่ก็เท่าที่เคยเล่นนะคุมบอลไม่ค่อยดีเท่าไหร่เน้นวิ่งตรงๆนะถ้าเกิดจะให้พี่แกเติมไปแต่ว่าเรื่องการยิงการจ่ายการเปิดอะไรพวกนี้โอเคมากๆก็เดี๋ยวมาลองเล่นดูว่าจะตึงหรือเปล่าหรือว่าจะเลี้ยงบอลดีขึ้นไหมนะสำหรับคลาสนี้เนาะแล้วก็ผู้รักษาประตูฮาเดสกี้ตัวนี้นี่ก็ เอ ไอ ดีสลับไม่ดีไปบ้างนะครับอืมก็เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้จะดีหรือเปล่าเนาะเพราะว่าอย่างเมื่อวานเนี่ยนอยเออร์ถือว่าเหนียวมากๆนะเออก็เดี๋ยวมาดูวันนี้เป็นไงนะครับส่วนโค้ดโค้ดเนี่ยอาจจะไม่ต้องปรับเปลี่ยนเนาะเพราะว่าจริงๆอยากได้เอ้ยโค้ดอันนี้ได้เอฟเฟกต์ด้วยนะในคือในในเรื่องของการวิ่งทะลุทะลวงกับเพิ่มความเร็วในการส่งบอลนะก็เดี๋ยวมาดูว่าจะ work ไหมนะครับนะอ่าโอเคก่อนที่เราจะไปรับชมไฮไลท์การทำประตูของ Full Bayern Leverkusen ก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกันกดไลค์คนละหนึ่งที่นะหรือถ้าเกิดใครอยากเห็นเกมเต็มๆแบบนี้นะเห็นเกมรับเกมรุกจังหวะที่นักเตะทำได้ดีหรือนักเตะทำไม่ดีเนี่ยก็มารับชมได้นะครับที่ stream สดทุกวัน หกโมงเย็นเป็นต้นไปเอ่อศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับนะมาเป็นประจำเลยหรือว่าถ้าเกิดใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆเนี่ยก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับนะอ่าโอเคเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์การทำประตูกันเลยดีกว่าครับผม ไปถึงตอนนี้แหละได้แน่นอน ได้แน่นอน
ลูกนี้ได้ยิง
เออสวย
เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
ฉลับหน่อยแต่เอา ปิมปงที่มี speed dribble เปิดเข้าไปชิคเสาแรกโอ้โห ไอ้เหี้ยลาย่ามึงเก็บทุกเม็ดเลยนะ เฮ้ยชากะ ซัดทีมเก่าซะหน่อย
พาบอลบุกขึ้นหน้า
จะเอาให้ได้เลยนะ ปิมปงกูลุยแล้ว เอลิกเข้าแพทริกชิก
พาทริกชิก
โลกมหัศจรรย์ยิงได้เฉียบขาดทำประตูได้
สวยจัด เอาจริงๆ stat มันมากกว่ากานิชาก้าด้วยนะถ้าไม่นับโบนัสอะเพราะว่าโบนัสบวกแปดมันได้เยอะกว่า
เล่นบอลอย่างชาญฉลาด เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
ชาก้ากูยิงก่อนแล้วกัน ชอบยิงอาร์นอนว่ะกานิชาก้าเนี่ย ไม่ได้
จังหวะที่เข้าทำลายเกมอย่างหนักแน่น
แน่นจัด
อันดริก
อ่ะพิมปง
โยนบอลมา
ชิกเวียด
โอกาสมาถึงแล้ว
สวยจัด
ทำประตูได้
แรมสเดลสะดุ้งเงือก
เป็นการจ่ายบอลที่เฉียบขาดคู่แข่งเข้าไม่ถึง
เอ้ย
โอกาสมาถึงแล้วเสมอกันอยู่
คือมึงจะไปให้ได้อะ
ในสกอร์ที่เท่ากัน
<laughs> โอ้ไม่ได้
เดแคลนไรซ์
กูไม่น่าไปคึงเบียดแม่ง
ยิงได้เฉียบขาดทีมก็นำแล้ว
โอ้
โจนาธานทา อันดริก พาทริกชิก โอ้
ไป
ฝั่งรุกก็โชว์ลูกนี้
สวย
ไม่น่าแปลกใจที่เขาฉลองเพราะเป็นการยิงประตูตีเสมอ
แม่ง ไม่ได้กว่าจะได้นะแต่ละลูก
ฮาร์วาร์ด ผู้รักษาประตูยังรับบอลไม่ยาก
โอเค เอ้ยแพทริกชิกกูไปแล้ว แพทริกชิก
การ เลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมาก
ชิก
โอ้โหเป็นจบบอลยอดเยี่ยมนั่นเป็นประตูแห่งชัยชนะ
สวย ต่อต่อจัดไปครับ ก็เดี๋ยวลองเล่นอาจจะดีขึ้นก็ได้อาจจะดีขึ้น
อันดริก
ไปฟิล์มปง มา
ได้โอกาส ได้โอกาสแล้ว
เข้านะมึงเออ
นี่คือประตูตีเสมอ
ผมเอาวารานคู่ลูดิเกอร์ ยังไงก็ต้องวารานครับ
คู่แข่งพยายามแย่งบอลแต่ก็ทำไม่ได้
อันดริก
เขาพลาดแล้วแล้วขึ้นเกมลุกไม่ได้เสียการครองบอล
บลิน
เฮ้ยเอาดีๆ เกียร์บอลกันดีๆแตก
ยิงได้เฉียบขาดพวกเขานำแล้ว
เกียร์บอลไม่ได้
เป็นอีกลูกที่เขาช่วยทีมต่อได้
มึงเคลียร์บอลกันดีๆดิ
โอ้โหไม่รู้แม่นยำอะไรขนาดนั้น
เอากูไป
บอลเข้าเข้าไปเลย
กูไป กูไป
ลูกนี้ได้ยิง
เออ
ไม่น่าแปลกใจที่เขาฉลองเพราะเป็นการยิงประตูตีเสมอ
แม่งเอ้ย ทีมนี้ใครดูมีทรงสุด คิวมาโด แล้วยืนมองกูทำเฮียอะไรอะไปดิ พิมปง
โอ้โหยิงลูกนี้เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
สวย
พาทิกชิก ชาก้า
กาก้า
ได้โอกาสแล้ว
โอ้โหสมดุลเสียจัดโอเค
ชาก้าทำประตูได้
<laughs> แม่งจังหวะโยกเข้ามาแทบล้มอ่ะ
เอาละครับน่าสนใจขึ้นมาแล้วครับเกมนี้ ตามหลังไปสองประตู
น้องรัก
เป็นประตูขยับเข้ามาที่
ขอบคุณสำหรับ Super Chat ยี่สิบเก้าบาทด้วยนะครับ
สามประตูต่อสอง
love เลย
ได้โอกาสแล้ว
เอาดีเอาคืน
ทำประตูได้นั่นคือการตีเสมอ
แพทริกชิกยิงไม่คมเท่าฮาแลนด์แต่ว่าเป็นประตูได้อยู่
ฮาแลนด์ โอ้โหยิงตรงๆกับประตูเลยครับ
อาเกโรปั่นปั่นอะไรอย่างนั้นนะ มาแล้วฟิมปงกูเร็วแน่ๆ ฟิมปงกูเร็วแน่ๆไป
ได้ครอสแล้ว
เออ
ทีมสกอร์นำแล้ว
โหชาก้า กระโดดยิงไปเลยละกัน
เซ็กเอ็กดีทีมเอแท็กหนึ่งงองูบอใบไม้หนึ่งศูนย์ศูนย์เอ็มครับพี่
พาบอลบุกขึ้นหน้า
ขอบคุณสำหรับการโดเนทครับผม
พวกเขาทำประตูได้เป็นประตูขึ้นนำ
เบนิเฟก
ลูกนี้
เฮ้ยหม่งเข้าแล้วว่ะ
เลี้ยงสวยเลยครับเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
หลังจากพยายามอยู่มาตั้งนาน
บอล
ไม่มีหนี้
ผู้รักษาประตูได้ดี
อ่านี่ก็คือวัยรุ่น
ที่ต้องชนะครับเมื่อ
เอ้ยวัยโต สุขภาพดีไม่มีหนี้นะครับ
ในครึ่งแรก ที่ไม่มีโอกาสรับ
ครอบครัวไม่มีปัญหา นะแต่ว่าถ้าเกิดยังวัยรุ่นอยู่ผมจะขอให้ได้ทำสิ่งที่อยากทำแล้วกันนะ ได้มีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองอยากทำ
ได้โอกาสพาติกทำประตูได้อย่างเฉียบขาดนะครับ
สวยจัด ฟาลองเวียด
ยังมีเวลาให้เพิ่มอีกสามนาทีในช่วงทดเวลานะครับ
ยังถือว่าดีไอ้เหี้ยโกเอพีมันอ่อนบ้าง ไม่ใช่ว่าเก่งสะบัดเลยโกลดเอพีหาอะไรไม่รู้
ทำท่าจะเปิดบอลลูกนี้ได้ยิง
สวย
ทำประตูได้
ฟริมปลง เปิดดีเบนิเฟกวอลเล่ซ้ายถือว่าใช้ได้ คุณเด้ภาคหลังนี่คือเท่สะบัด แต่ว่าลาวโคของเราเหมือนของเขาละ แล้วก็โอซิมเฮนโอซิมเฮนอัพหน้ามาใหม่โคตรเหมือน
มีบอลให้กับ
แล้วคือใส่หน้ากากด้วย
การเลี้ยงผ่านเป็นลูกพลาสติกทำประตูได้อย่างเฉียบขาดนะครับ นี่เป็นเกมที่เราคิดว่าน่าจะเป็นอยู่
แม่งเบียด แม่งเบียดทีเดียวเบนิเฟลกูปิวเลย
แต่กลับกลายเป็นว่าไม่
ไอ้เหี้ยลาวโคนี่มึงก็รั่วไม่พักนะ
ที่ ดูกันแล้วกันนะครับโอกาสมาถึงแล้วประตูที่สามตอนนี้ทำแฮตทริกได้
<laughs> เสียบอลง่ายชิบหายเลยเหี้ยเปดี้
คืนบอลมาที่กานิชาก้า ได้โอกาสแล้ว เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
<laughs> เฮ้ย มึงตั้งใจเล่นหน่อยดิวะไอ้นนท์
ได้โอกาสแล้วเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
ไอ้เก้น ไป
มีตัวขยับหาพื้นที่เพื่อที่จะบุกครั้งนี้ โอ้โหยิงลูกนี้ เข้าทางผู้รักษาประตูแน่นอน
เกนเอ้ย มุมมีอยู่แค่นั้นนะมึงก็ยังปล่อยเข้านะ สวยจัด
กาก้า
ตัดบอลแล้วเว้ย
โอกาสมาถึงแล้ว
ไอ้
ประตูที่ยอดเยี่ยม
โบนีเฟก
ได้โอกาสแล้วทำประตูได้
อะตอมเก่งสวนกลับ
เอมเรชาน
กาก้า ได้โอกาสแล้ว
สวยจัด
ประตูที่สามตอนนี้เขาแฮตทริกได้เขาฟอร์มดีจริงๆ ผ่านตัวประกบไปแล้ว นี่เป็นโอกาสอีกครั้งเขายิงยัดไปที่มุมล่าง
ตามช่องเลยครับ นี่มาแล้ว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  มึงเกินเบอร์
นักเตะขยับได้เร็วเพื่อหาช่องว่าง
เกินเบอร์ครับคุณอะตอม
เป็นลูกยิงที่คมกริบทำประตูได้
โอ้ยได้เฉย
ได้โอกาสแล้ว
สบายสบาย
เสมอกันอยู่ในสกอร์ที่เท่ากัน
แทปโซบา
มาแล้วสตานิสิกลุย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 เพนี่แหละ
ผู้เล่นกระจายตัวออกไป ระยะนั้นเขาสามารถยิง
กลางมันยังไม่มาเชื่อมหลัง
โอกาสมาถึงแล้ว
โดนไปดิ
เป็นสกอร์เทียบนำ
เอ อ นั่นแน่กูไม่ไปหรอกฝรั่งเวียดไม่ใช่ชากะ ไอ้ฝรั่งเวียดฝรั่งเวียดหักข้อเต็มเต็ม
เป็นลูกยิงที่คมกริบเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
เบรกกล้ามหน่อย โอ้ยเหี้ยเต่า แต่ละภาพ
กาก้า
ไม่ใช่เบนชลาทิศนะอันนี้ เอมเล่ชาญชลาภาพ
โชคดีครับที่เขาทำเข้า
สวยงามขยับโกอีกแล้ว
ได้คมกริบเลยครับ หยุดได้ดี
อัดไปเสาสองมันไม่ไปให้กู เปิดไป
ชาก้า
ชาก้าสวย
ยิงได้เยี่ยมเลยครับเป็นประตูที่สุดสวยเลย
แอตมาดริดทำไมมีเมสซี่อันนี้เขาเขาไม่ได้ทำ full team อยู่แล้ว
เล่นบอลอย่างชาญฉลาดโอกาสเพื่อเขาทำประตูสักครั้ง
สบายสบาย ถ้าเปิดอ่ะเปิดคือเข้าหัวร้อยเปอร์ในภาคหลักนะ
ได้โอกาสในการโหม่ง
สวยจัด
โหม่งได้เยี่ยมเลยครับเป็นประตูที่สุดสวยเลย
โบนีเฟก โอเคเป็นไงบ้างครับสำหรับ full team นี้นะก็ต้องบอกว่าคือถ้าจะเล่นแบบแผนนี้แล้วกันอาจจะใช้คำว่าเล่นแบบแผนเนี้ยคือเราจะมีปัญหาเลยคือนักเตะมันไม่ formation เท่าไหร่ นะครับมันอาจจะต้องเล่นแบบหลังสามแบบสมมุติว่ามันมันควรจะเป็นแผนประมาณนี้เนาะเพราะว่าฟอลองเวียสเหมาะที่สุดก็คือกลางรุกหน้าต่ำอะไรพวกเนี้ยเพราะว่าพอเปลี่ยนมายืนกลางรุกหน้าต่ำอะเล่นง่ายชิบหายเอาแพทริกชิกออกอะคือเล่นง่ายเลยอะเพราะว่าเบเนเอ่อโบโบโบเนเฟสอะ เขาไม่ใช่กองเอาไปยืนหน้าต่ำอะเขาก็จ่ายบอลไม่ได้ดีมากขนาดนั้นนะครับอืมทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดกันทีละคนแล้วกันนะเริ่มที่ผู้รักษาประตูก่อนแล้วกันนะเอ่อฮาเดสกี้ก็เหนียวใช้ได้นะเออ เอฟ พี สิบห้าเนี่ยผมว่าโอเคเลยกับราคา หกพัน คุ้มนะถ้าเกิดใครแบบยังไม่มีผู้รักษาประตูดีๆใครที่ทำแบบเลเวอร์แฟรงก์เฟิร์ตอะไรพวกเนี้ยเออใช้ตัวนี้ได้นะครับแล้วก็ลุ้น stat up ได้ด้วยเนาะเออ performance ก็ขึ้นขึ้นลงลงนิดนึงแต่ผมว่ามันก็โอเคสำหรับตัวนี้ราคาไม่แรงแต่ว่ามีขายหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับต่อมาแท็บโซบ้ากับทางด้านของโจนาธานทาแท็บโซบ้านี่คือขนาดบวกหกแล้วนะสมดุลจังหวะพลิกตัวอะไรเงี้ยค่อนข้างมีปัญหานะครับแล้วก็ เอ่อไม่ได้แบบชนเปรี้ยงปร้างขนาดนั้นแล้วก็มีปัญหานิดนึงคือเอ่อเข้าบอลช้าจังหวะยื่นเท้าอ่ะช้าไปนิดนึงก็อาจจะเสี่ยงจุดทงจุดโทษหรือว่าฟาวล์ได้นะครับส่วนไอ้เฮียโจนาธานทานี่คือสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าหนักเก้าสิบรูปร่างหนานะโดนโรดิโก้เบียดกระเด็น งงมากนะครับ เออแล้วก็เจอตัวใหญ่ๆก็เบียดไม่ค่อยเข้าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันเหมาะไว้ปักหลักแล้วก็จิ้มบอลมากกว่านะครับเออจิ้มบอลขวางอะไรพวกนี้จะทำได้ดีแต่ว่าให้ไปวิ่งไล่ไล่กวดหรือวิ่งชนเลยพวกนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะจริงๆก็ไม่น่าใช้หรอกไปใช้ไปอื่นดีกว่านะครับแล้วก็เอ่อสตาร์เนซิกกับกิลมาโดอ่าสตาร์เนซิกกับกิลมาโดแบ็กซ้ายแบ็กขวาแล้วเนาะสตาร์เนซิกนี่ดีเลยนะครับเกมรับคือดีมากๆแต่ว่าเกมรุกเนี่ยอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรแล้วก็จริงๆเอามาเล่นเซนเตอร์ได้ด้วยนะก็ถือว่าตัวสารพัดประโยชน์ตัวเนี้ยผมว่าดีนะควรมีติดไว้นะครับแต่ว่าราคาแอบแรงไปนิดนึงเดี๋ยวรอราคาเขาลงก่อนก็ เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าเอามาเล่นนะอืมผมว่า เอ ไอ เกมรับอะไรพวกนี้ดีเลยนะครับแล้วก็ส่วนกิลมาโดเกมรุกเนี่ยผมว่าเลี้ยงบอลดีขึ้นแล้วก็เปิดบอลแม่นแต่ว่าโอกาสยิงเนี่ยไม่ค่อยมีหรอกเพราะว่าผมตั้งให้เป็น overlap ไว้ถ้าอยากให้เอามายิงไกลด้วยเนี่ยก็เอามายืน ซี ดี เอ็ม ได้นะตัวนี้ยืน ซี ดี เอ็ม โอเคแต่ว่าอาจจะมีปัญหานิดนึงคือ weak มันสองอาจจะแบบเวลาจ่ายบอล กองกลางอ่ะมันต้องจ่ายบอลสามร้อยหกสิบองศาไงแล้วถ้าเกิดแบบบางทีมันบังคับว่าต้องเป็นเหลี่ยมเท้าขวาบางทีมันอาจจะจ่ายเบี้ยวได้เนาะเออนี่ก็ต้องระวังไว้นิดนึงแต่ยืนแบ็คโอเคเลยเติมมาเปิดได้ลุ้นตลอดนะครับนะเปิดดีกว่าฟิล์มปรงชัดเจนแต่ว่าเออเขาเรียกว่าอะไรแต่ว่าก็ไม่ค่อยได้เปิดหรอกแล้วก็คู่กลางแอนริชกับซาก้าซาก้าก็เหมือนซาก้าทั่วไปอย่างที่บอกคือใช้ อี ยี่สิบเอ็ดบวกแปดก็ได้ถ้าเกิดใครแบบมี อี ยี่สิบเอ็ด อยู่แล้วเนาะแล้วก็จะได้ประหยัด เอฟ พี ด้วยเพราะตัวนี้ราคาแรงนิดนึงนะแสนกว่าเลยบวกห้าก็ถือว่าแพงนะ หกหมื่น ใช้ อี ยี่สิบเอ็ดบวกแปดจบๆนะครับส่วน Enrich ไปใช้ปีอื่นรู้สึกว่าเหมือนจะมีปี เอ่อ hard work ด้วยนะ เออ ก็ใช้ปีนั้นก็ได้ ปีนี้ผมว่ามันธรรมดาไปหน่อย คือ เอ ไอ มันไม่ได้ดีมาก แต่ว่ามันก็ไม่ได้แย่ ทีเนี้ยพอมัน stat น้อยเนี่ย มันก็โชว์ศักยภาพได้ไม่เยอะนะครับ แต่ว่าเป็นตัวที่เอาไว้เล่นได้นะ ใครทำ full level พวกเนี้ย อยากใช้บัลลักกลางรุกก็เอาตัวนี้มาเล่นได้นะ มาเล่นรับโอเคอยู่ แต่ติดช้าไปนิดนึง ฝรั่งเวียดกับทางด้านของฟริมปง ฝรั่งเวียดต้องยืนกลางรุกเท่านั้น ยืนปีกไม่ work คือถามว่าช้าไหมไม่ช้าหรอก เอาไปเล่นจริงแล้วก็ลากได้อยู่ แต่ว่าพอไปริมเส้นเนี่ย มันทำอะไรได้ไม่เยอะ จะเปิดก็เปิดไม่ตึง หรือว่าจะตัดปั่นเนี่ย คือผมว่ามันยิงได้แถวแถวกลางหัวกะโหลกมากกว่า เนี่ยแถวเนี้ยจะยิงได้ดี ถ้าเกิดเยื้องมาทางเนี้ย มันจะต้องลากมา ถึงจะยิงได้เลยพวกนี้เนาะ เออ ก็ แล้วก็ไม่คุ้มด้วย ส่วนตัวผมว่าเขามายืนตรงเนี้ย เขาโชว์ของได้มากกว่า ส่วนเจเรมี่ฟิมปง เร็วมากๆ เลี้ยงบอลก็ใส่ fake up มาก็ช่วยได้เยอะเนาะ แต่ว่าในเรื่องของการจบสกอร์ก็ถือว่ากลางๆแล้วกันไม่ถึงกับแย่ แล้วก็ไม่ถึงกับดีเนาะ ส่วนเรื่องของการยิงไกลก็ยิงติดบล็อก แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วกด power shot ก็ติดไม่เขียวด้วย <laughs> ส่วนเรื่องเปิดบอลดีแล้วก็ลงมาช่วยเกมรับโอเคนะ แต่ว่าถ้าเอาไปเป็นแบ็คเลยเนี่ย ผมว่าเขาไม่ได้ดีขนาดนั้น เพราะว่าวันนี้เนี่ยเจอคนที่เล่นฟิมปงเหมือนกัน แล้วเขาใช้ประมาณบวกสามเนี่ยแหละ แต่รู้สึกได้เลยว่าเกมรับมันไม่ใช่ทางของมันเท่าไหร่ มันแค่เป็นปีกมิดฟิลด์ที่ลงมาช่วยเกมรับได้ดี แต่ว่าถ้าเกิดเอาไปเป็นแบบแบ็คเลยคือหนึ่งไม่คุ้ม เอฟ พี ด้วย สองก็คือเกมรับไม่ได้แน่นขนาดนั้นนะ บางทีบางเหลี่ยมเนี่ยผมว่ามันก็ควรจะเบียดได้เอาชนะได้ก็ทำไม่ได้นะ ก็จะเป็นแบบสายเติมมากกว่า เอามาเล่นปีกสายเปิดอะไรเงี้ย แล้วก็ตั้งแบบให้ลงมาช่วยเกมรับอะใครแบบเล่นจุดสองห้อย สี่สองสองเงี้ย ผมว่าโอเค ซื้อได้อยู่ แต่ว่าถ้าเกิดใครแบบ อยากได้ปีกจริงๆเลย ผมว่าไปใช้มูซ่าไดยาบี้อะไรเงี้ยดีกว่านะ เออ ของบาเอ่อของเลเวอร์นะครับ แล้วก็คู่กองหน้า อ่า แพทริกชิก ผมว่าคือ เอ ไอ มันยังดีอยู่แหละ แต่ว่าด้วย stat แม่งน้อยจัด แม่งก็เลยเล่นยากมาก พอเปลี่ยนแม่งออกแล้วดีขึ้นโคตรเยอะนะครับนะ เออ ก็เป็นตัวที่ใช้ปีอื่นได้ ใช้ปีอื่นได้ แต่ว่าถ้ามาใช้ปีนี้ผมว่ามันลำบากนะครับ ต่อมาโบนีเฟก วิกเตอร์โบนีเฟกก็เร็ว เร็วมากจังหวะ first touch ค่อนข้างพุ่ง แต่ว่าพอมันสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม หนัก แปดสิบห้า รูปร่างหนาเนี่ย จังหวะเก้งก้างจะมีให้เห็นอยู่นะครับ เออ แต่ว่าลูกดื้ออะไรพวกนี้ผมว่ามันสู้ทางด้านของมาทิสเทลไม่ได้นะ มาทิสเทลเนี่ยยังดื้อและไปกับบอลได้ง่ายกว่า ด้วยความที่ว่ารูปร่างมันสมส่วนดีกว่า เออ มันอาจจะไม่ได้ใหญ่แท้ง แต่ว่าอันเนี้ยมาพอมันใหญ่โย่งอ่ะ มันก็เลยแบบบางทีอ่ะมันเบียดชนะเขานะ มีชนกระแทก แต่ว่าจังหวะจะเล่นต่อ เหมือนสมดุลพี่แกไม่ดีเว้ย ขนาดสมดุลเยอะขนาดนี้แล้วนะ เออ มันยังมีจังหวะแบบโซซัดโซเซ เก้งๆก้างๆอยู่นะครับ เออ แต่ว่าก็เล่นไม่ได้ยากนะ ผมเพิ่งรู้ว่าเขาสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม นะ พอเล่นเนี่ย ไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบใหญ่โย่งเหมือนเหมือนแบบ อ่า ถ้าเกิดนับว่าตัวประมาณเนี้ยมันคือโมเดลประมาณฮาแลนด์ใช่ปะคือ control ง่ายกว่าฮาแลนด์แล้วกันนะครับ เออ แต่ว่ามันก็ยังอยู่ในเกณฑ์ของคนตัวใหญ่อยู่เนาะ เออ ส่วนเรื่องของการยิงไกลก็ยิงไม่ตึงนะ แล้วก็ปั่นไม่ค่อยได้ด้วย เน้นเต็มข้อเน้น low drive เอา นะครับอืมตัวนี้ก็เอาจริงๆก็ไม่ค่อยดีนะ เออแปดแสนผมว่าเวอร์ไปเก่งไม่เก่งขนาดนั้นนะครับคือ stat น้องเขาเท่าไหร่เนี่ย stat ร้อยยี่สิบจริงๆคือเป็นตัวเกือบเกือบตัวย่อยแล้วนะถ้าถามผมแล้วก็เรื่องของอะไรดีอะ เรื่องของลูกดื้อก็ไม่ได้ดื้อมากนะไม่ได้แบบดื้อแบบสะใจแล้วก็เรื่องของการยิงเนี่ยผมว่าคือถ้าพลังการยิงขนาดนี้ควรยิงได้ลุ้นกว่านี้หน่อยคือน้ำหนักบอลกับทิศทางเนาะมันไม่มุมเท่าไหร่เท่าที่เล่นแต่ว่าเอามาจบในกรอบโอเคเท้าซ้ายไม่ค่อยมีปัญหาเนาะเออถ้าคะแนนรวมทีมนี้นะผมให้อยู่ที่ประมาณสักเจ็ด สักหกสักเจ็ดเนาะเพราะว่าเล่นค่อนข้างยากเพราะว่าตอนหลังเนี่ยผมเอาเอมเรชานกับฮูเลียนบัน มาช่วยเพราะว่า ไม่งั้นเนี่ยคือฟาลองเวียสมันเอามายืนตรงกลางไม่ได้ไงเออผมก็ต้องไปยืมบ้านมาใช้อะไรแบบเนี้ยคือลำบากนะครับหลักๆแล้วคือทีมมันไม่สมดุลตรงแพทริกชิกเนี่ยแหละแม่งทะลึ่งคือตัวลุกมันไม่ควรเป็นปีแบบนี้นะโดยเฉพาะตำแหน่งกองหน้าคือถ้าเป็นปีกอะโอเคมันพอได้ก็คือขอแค่เร็วๆก็พอเดี๋ยวที่เหลือเราจัดการเองเพราะว่ามันเป็นแค่ปีกเนาะแต่ว่ากองหน้าเนี่ยมันต้องพึ่งหลายๆอย่างซึ่งอันเนี้ย stat ก็ไม่ดีด้วยนะครับเออก็เลยเล่นค่อนข้างยากแต่ว่าตัวที่ผมให้ผ่านโบนิเฟกนี่ก็พอเล่นได้แต่ไม่ใช่ราคานี้ฟาลองเวียสก็ทรงเดิมนะชาก้าก็ดีเหมือนเดิมเอาหลักๆนะผมว่าตัวที่ผมชอบเนี่ยก็จะมีเวียส ปิมปงสตานิสิตกิลมาโด โบนิเฟกนี่ก็ไม่ได้ชอบมากแต่ว่าเล่นได้ไม่ได้เคอะเขินส่วนชาก้านี่มันแบบมันไม่ได้ต่างจากเดิมไงก็เลยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ที่เหลือก็มีอาฮาเดสกี้ลด เอฟ พี ราคาไม่แพงด้วย หกพัน เออก็จะประมาณนี้ นะครับนะอ่ะโอเคก็ฝากไว้เป็นประมาณนี้แล้วกันก็ถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นเดี๋ยวฝากตามด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
拜拜。
帰ってきた。